สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่อง โลกที่ไม่พิการของคนพิการ คนพิการในสายตาและความรู้สึกของคนปกติ จะถูกมองว่าเป็นผู้ที่เกิดมาไม่สมประกอบเหมือนคนปกติทั่วไป มีชีวิตที่ดำรงอยู่ที่ไม่เหมือนกับคนทั่วไป โอกาสต่างๆที่คนพิการจะได้รับจึงต้องด้อยกว่าคนปกติไปด้วยแต่คุณค่าของคนพิการในยุคนี้ได้มีปรากฏให้คนปกติได้เห็นอย่างสม่ำเสมอว่าคุณภาพชีวิตของพวกเขาไม่แตกต่างไปกว่าคนปกติเลยแถมบางคนยังมีอัจฉริยภาพมากกว่าคนปกติด้วยซ้ำไป จึงไม่น่าแปลกที่จะได้เห็นคนพิการยืนอยู่บนแท่นแห่งเกียรติยศเช่นเดียวกับคนปกติทั่วๆไปในทุกวงการ ในแวดวงการศึกษาคนพิการสามารถก้าวขึ้นสู่สุดยอดแห่งมันสมองอัจฉริยะได้เช่นเดียวกับคนปกติทั่วไป และพวกเขาเหล่านี้สามารถถ่ายทอดความรู้ความสามารถที่เขามีอยู่ไปสู่ลูกหลานในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังจะเห็นได้จากศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ครูตั้งแต่ระดับปริญญาตรีไปจนถึงระดับปริญญาเอก ในแวดวงกีฬาคนพิการหลายคนก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นแชมเปี้ยนระดับโลกที่ทั่วโลกให้การยอมรับอย่างไม่มีข้อกังขา ในแวดวงศิลปะดนตรีคนพิการมากมายกลายเป็นอัจฉริยะทางดนตรี กลายเป็นอัจฉริยะทางจิตรกรรม และกลายเป็นอัจฉริยะทางประติมากรรม ไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงใดๆทุกวันนี้โลกของคนพิการมิได้พิการไปตามสภาพร่างกายของพวกเขา ยิ่งได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนทั้งจากภาครัฐและเอกชนทำให้โลกของคนพิการยิ่งสดใสมากขึ้นจนเกือบจะทำให้คำว่าความพิการคือปมด้อยหายไปจากโลกของคนพิการแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ในความรู้สึกของคนดั้งเดิมที่มองว่าคนพิการเป็นปัญหาของสังคมจึงหมดสิ้นลงไป เพราะคนพิการไม่ได้เป็นตัวปัญหาของสังคมอีกต่อไปแล้ว แต่คนพิการสามารถช่วยเหลือและส่งเสริมให้สังคมดีขึ้นได้เช่นเดียวกับคนปกติทั่วไป สังคมไทยวันนี้ในบริบทแห่งการงานอาชีพคนพิการมีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำงานกับคนปกติโดยทั่วไป ในบริบทแห่งการเรียนรู้ คนพิการก็มีโอกาสเพื่อการเรียนมากขึ้น โอกาสของคนพิการที่เคยขาดมาตั้งแต่อดีตค่อยๆเปิดกว้างขึ้น เมื่อคนในสังคมยอมรับถึงความรู้ ความสามารถของคนพิการ โลกของคนพิการในปัจจุบันจึงเป็นโลกเดียวกับคนปกติที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไม่มีช่องว่างมากนัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคนพิการจะสามารถยืนอยู่บนขาของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากคนปกติ โลกของคนพิการในยุคนี้จึงดูสดใสที่ทำให้จิตและวิญญาณของคนพิการเกิดความสุขมากขึ้น ซึ่งนับเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับมวลมนุษยชาติที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ thaihealth.or.th